ยังไงบ้างคะ
ก็สถานการณ์ของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เปิดประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวภายนอกก็ยังจะเข้ามาไม่ได้นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวภายในของเราเองก็เริ่มมีการดีขึ้นตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็แย่ลงเมื่อมีข่าวออกมาว่ามีการเกิดขึ้นที่ไหนขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ตัวไม่ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่บอกได้เลยคือว่านักท่องเที่ยวปีนี้ของสวนสยามเองของสยามอะเมซิ่งพาร์คเองเนี่ยมีการพัฒนาดีขึ้นนะครับ เริ่มมีคนเข้ามาเที่ยวมากขึ้นนะครับ ถึงแม้จะยังไม่ได้เยอะถึงจุดเดิมนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นโรงเรียน บริษัทนะครับ ก็เริ่มมีการติดต่อทยอยเข้ามานะครับ ถึงแม้จะไม่ได้หนาตาเหมือนปีที่แล้ว แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าการท่องเที่ยวของเราเริ่มที่จะมีการกระตุ้นกระเตื้องขึ้นนะครับ
โอ้โหนะคะต้องบอกเลยว่าในปีนี้นะคะหลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่เนื่องจาก เราเนี่ยมีกิจกรรมพิเศษทีนี้อยากจะเรียนถามคุณนพการนิดนึงนะคะว่านอกจากบรรยากาศแล้วก็มี feedback หลายๆอย่างนะคะที่เราวางแผนกันไว้แล้วมีในเรื่องของกิจกรรมหรือโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็แน่นอนนะคะมาเที่ยวที่สยาม Amazing Park เนี่ยนอกเหนือจากการแสดงนะคะการประดับตกแต่งทั่วบริเวณกิจกรรมการแสดงต่างๆแล้วเนี่ยสวนน้ำสวนสนุกเนี่ยก็ยังคงเป็นพระเอกของเราอยู่นะคะในสวนน้ำเนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากนะคะโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวทะเลเทียมเองที่อยู่ด้านข้างพวกเรานะคะเป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกรับรองโดย Guinness World Records นะคะปีนี้เป็นปีที่ 8 ติดต่อกันมาแล้วนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเครื่องเล่นทางน้ำอื่นๆรวมถึง Giant Lagoon ด้วยนะคะซึ่งเป็น complex slide นะคะซึ่งเป็นของครอบครัวทุกท่านนะคะนอกจากนั้นในสวนสนุกเองเนี่ยก็ยังมีเครื่องเล่นไฮไลท์อีกมากมายเลยนะคะหลายๆตัวเนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Vortex นะคะรถไฟเหาะตีลังกาเกลียวสว่านแบบห้อยขานะคะตัวนี้ใหญ่ที่สุด1ใน2ของโลกนะคะเครื่องเล่น Giant Tower นะคะตัวนี้เล่นได้ทั้งครอบครัวแล้วก็สูงที่สุดใน Southeast Asia เครื่องเล่นเราทั้งหมด30กว่าตัว
สุดยอดเลยนะคะเอมี่ชอบมากเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะ
นะคะ
Vortex เลยค่ะใช่ค่ะ
Vortex ใช่ไหมคะพลาดไม่ได้นะคะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านวันนี้ด้วยนะคะพาครอบครัวมาเที่ยวกันวันนี้ก็พาน้องๆเข้าใช้บริการด้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของโปรโมชั่น
โปรโมชั่นค่ะอยากรู้มากค่ะ
ค่ะ แน่นอนตอนนี้เนี่ยคนไทยเที่ยวไทยนะคะสยาม Amazing Park เองเนี่ยเราจัดโปรโมชั่นจัดเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น onsite หรือว่าออนไลน์นะคะ onsite ก็คือหน้างานนะคะบัตรปกติของเราเนี่ยราคา900 บาทเที่ยวได้ทั้งวันทั้งสวนน้ำสวนสนุกไม่จำกัดรอบเลยนะคะในช่วงนี้เนี่ยเพียงแค่ add ไลน์นะคะ at สยาม Amazing Park เป็นเพื่อนกับเราก็รับส่วนลดไปเลยเหลือค่าบัตรเพียงแค่500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เรามีพันธมิตรอีกมากมายเลยที่เข้ามาร่วมกันในเทศกาลนี้ด้วยสอบถามติดต่อได้ทางหน้าเพจของทางสยาม Amazing Park เองนะคะในส่วนของออนไลน์เนี่ยที่เว็บไซต์ siamamazingpark.com นะคะซื้อล่วงหน้าเพียงแค่อย่างน้อยวันเดียวเองนะคะราคาเริ่มต้นเหลือเพียงแค่350 บาทเท่านั้นเอง นะคะหรือว่าถ้าเกิดจะสะดวกสบายกว่านั้นเนี่ยเดินไปที่ 7-Eleven ทุกสาขาได้เลยนะคะไปถามหาบัตรสยามอะเมซิ่งพาร์คบัตรสวนสยามนะคะก็ซื้อได้เลยนะคะกับน้องๆเจ้าหน้าที่ 7-Eleven ทั่วประเทศเลยราคาเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นนะคะและที่สำคัญใช่
สะดวกสบายมากเลยนะคะค่ะ
ถูกต้องและยังมี voucher ซึ่งวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านได้รับไปอยู่ใน press kit นะคะเป็นตัวเล็กๆนะคะเป็นเล่มๆนะคะตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าในเล่มเนี่ย 1,000 บาทนะคะได้รับเครื่องดื่มแล้วก็บริการฟรีในมูลค่า 200 บาทที่สำคัญคือซื้อได้เพียงแค่ในราคา 120 บาทเท่านั้นใช้ได้ตลอดเทศกาลแบ่ง
120 บาทโอ้โฮ
ใช่ 120 บาทกับมูลค่า 1,000 บาทที่ให้ไปนะคะแบ่งกันใช้ทั้งครอบครัวได้เลยนะคะถ้าซื้อออนไลน์พร้อมบัตรก็จะถูกลงไปอีกนะคะ
โอ้โฮเรียกว่าเป็นโปรโมชันที่จุกมากเลยนะคะคุณนพการ
จัดเต็มจัดเต็มในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ
จัดเต็มจริงๆโอเคเราต้องเรียกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะแล้วนอกเหนือจากกิจกรรมโปรโมชันที่เรามีเอาไว้สำหรับต้อนรับทุกคนในครอบครัวเนี่ยแล้วตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็ยังคงมีข่าวกันอยู่เป็นระยะไม่ทราบว่าในส่วนนี้ค่ะคุณนพการเรามีการรับมือหรือมาตรการอย่างไรบ้างรวมถึงอยากให้ช่วยให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาใช้บริการนิดหนึ่งค่ะ
แน่นอนจริงๆแล้วเนี่ย โควิดเนี่ยมันมาเยือนเราตั้งแต่เมื่อประมาณ ปลายปีนู้นนะคะไม่ใช่ปลายปีที่แล้วนะเราอยู่กับมันมา1ปีกว่าๆแล้วนะคะเราเองเนี่ยในฐานะเป็นผู้ให้บริการนะคะขอเรียนแบบนี้ว่าเราตื่นตัวตั้งแต่แรกๆนะคะแล้วก็ มีความพยายามตั้งใจที่จะควบคุมทุกมาตรการเพื่อให้ผู้ใช้บริการที่ยังวางใจนะคะแล้วก็ตัดสินใจมาใช้บริการเราเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยสนุกด้วยสะอาดด้วยปลอดภัยด้วยนะคะอุ่นใจในการให้บริการนะคะมาตรการหลักๆในที่เรายึดถือกันทั้งสวนเลยเนี่ยเรายึดจากกรมควบคุมโรคนะคะคือมาตรการ DMHTT ขออนุญาตเล่าสั้นๆนิดเดียวนะคะ D เนี่ยก็คือ distancing distancing ก็คือการเว้นระยะห่างที่จุดให้บริการทุกจุดนะคะไม่ว่าในสวนน้ำตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าอย่างเตียงผ้าใบนะคะก็จะมีระยะห่างนะคะจากจำนวนเดิมที่อาจจะมีความหนาแน่นมากกว่านี้เราก็เว้นระยะห่างมากยิ่งขึ้นนะคะยอมที่จะให้บริการลูกค้าได้น้อยลงนะคะแลกเปลี่ยนกับความอุ่นใจความปลอดภัยที่ลูกค้าจะได้รับนะคะบนเครื่องเล่นเองเนี่ยก็มีการเว้นระยะห่างนะคะอย่างบนรถไฟเหาะจะเห็นชัดเลยค่ะจากเดิมซึ่งนั่งคู่กันนะคะก็จะเหลือแค่ที่นั่งเดียวแล้วก็เว้นที่นั่งสับหว่างกันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้มีระยะห่างตลอดเวลาที่ใช้บริการนะคะตัวถัดไปคือ M นะคะก็คือ mask wearing ขออนุญาตเรียนแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของสยามอะเมซิ่งพาร์คนะคะจะสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาในการทำงานและในขณะเดียวกันเราร้องขอให้ผู้ใช้บริการทุกท่านต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยเช่นกันยกเว้นเวลาเดียวคือเวลาที่ลงเข้าไปอยู่ในน้ำนะคะเพราะว่าคงไม่สามารถดำเนินการได้ ก็ขอความร่วมมือจากผู้ใช้บริการทุกท่านด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เที่ยวกันได้อย่างอุ่นใจนะคะ ขั้นต่อไปก็คือจะเป็น H นะคะ ก็คือ hand washing เรามีจุดให้บริการทั้งล้างมือ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะ หรือว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริการทั่วทั้งบริเวณนะคะ ที่แรกนะคะก็คือไทยชนะนะคะ ก็คือการสแกนก่อนที่จะเข้ามาเชื่อว่าทุกท่านก่อนเข้ามาคงเจ้าหน้าที่ด้านหน้าคงจะต้องขอให้สแกนไทยชนะแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูด้วยว่าตอนนี้มีผู้ใช้บริการจำนวนเท่าไหร่ มีใครบ้างที่มาใช้บริการที่เรา ถ้าใครที่ไม่สะดวกเราก็มีจุดให้ลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะให้ชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเอาไว้ แล้วก็ในระบบบัตรของเราเนี่ยค่ะ สามารถดูแลตรวจสอบได้ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ว่าณตอนนี้มีคนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราที่เท่าไหร่นะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยกว้างขวาง สามารถรับรองผู้ใช้บริการได้เนี่ยเฉพาะสวนสนุกเนี่ย30,000 คนนะคะ ในสวนน้ำอีกประมาณ 15,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า capacity ของเราอยู่ที่ 45,000 คนนะคะ เหลือเฟือนะคะ ต้องเรียนแบบนี้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งด้วยนะคะ ที่สุดท้ายก็จะเป็น testing นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการวัดอุณหภูมินะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ใช้บริการแต่รวมหมายถึงพนักงานทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเราเอง หรือว่าเป็นบุคคลภายนอก ซึ่งเข้ามาเช่าพื้นที่ใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยมาติดต่อสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องผ่านมาตรการนี้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะแล้วก็เป็นคำยืนยันจากเราว่าเรามีความตั้งใจจริง ๆ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้โควิดเนี่ย เบาทุเลาลงนะคะ เราก็กลับคืนสู่มาตรการที่ดีขึ้นในเร็ววัน พร้อมกันนี้นะคะ เราได้รับความเมตตาจากทางภาครัฐด้วย โดยเฉพาะทางกรุงเทพมหานคร และก็สำนักงานเขตคันนายาวนะคะ ซึ่งท่านกรุณาเนี่ยมาตรวจสอบเราอยู่เป็นระยะระยะเลยค่ะ ท่านก็จะบอกว่าขออนุญาตนะ ขอเข้ามาตรวจนะ จริงเราต้องบอกว่าขอกราบขอบพระคุณจริง ๆ เพราะว่าเป็นการคอยย้ำเตือนเราด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีมาตรการอะไรเนี่ยทางเขตก็จะคิดถึงเราก่อนนะคะแล้วก็ยืนยันเช่นเดิมค่ะว่าทุกมาตรการที่สามารถปฏิบัติได้ก็ให้คำมั่นนะคะ ว่าเราก็จะทำอย่างเต็มความสามารถนะคะแล้วก็จะไม่ให้ลดน้อยถอยลงนะคะ จะให้พนักงานของเราทุกคนเนี่ยถือมาตรการอันนี้ไว้เป็นความสำคัญสูงสุดนะคะ
โอ้ได้ยินแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าอุ่นใจแน่นอนนะคะรวมถึงหลายๆท่านค่ะคุณนพการค่ะสมมุติว่าจะมาใช้บริการนะคะมีคำแนะนำสั้นๆในการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จริงๆ ทุกวันนี้ตอนออกจากบ้านเนี่ยมันคือไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองแล้ว มันคือการที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการมาเที่ยวเนี่ยเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ปฏิบัติตามมาตรการนะคะ เราจะได้สนุกกันได้เต็มที่ เชื่อมั่นว่าเราบริการด้วย New Normal แบบนี้เนี่ยมาเป็นเวลาปีกว่าๆนะคะ ความสนุกเหมือนเดิมนะคะ ความมันเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความใส่ใจนะคะ แล้วก็การดูแลซึ่งกันและกัน ก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ใช้บริการ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยเผยแพร่มาตรการนะคะ วิธีการปฏิบัติให้ผู้ใช้บริการได้รับทราบแล้วก็เข้าใจด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก